หุ้นจีนเนี่ยนะครับ เราดูในฮ่องกงนะการผ่านฮ่องกงเนี่ย เราจะเล่นหุ้นอะไรล่ะสมมติว่าคุณเป็น Pop Mart เนี่ยเห็นไหมฮะ ดาวโจนส์ลงไอ้ห้างเสียงลงแล้วมันลงป่ะล่ะ มันไม่ลงไง Pop Mart มันไม่ลงนะฮะเสี่ยวมี่เนี่ย มันลงไหม นะครับ เสี่ยวมี่ฮะ มันก็ไม่ได้ลงฮ่องกงลงแต่เสี่ยวมี่มันก็ไม่ลงมันก็เป็นทิศทางขึ้นของมัน นะครับเทนเซ็นตัวใหญ่สุดนะครับ เทนเซ็นก็ขึ้นไปแล้วลงมานะครับ พี่ว่าที่มันขึ้นมันเป็น tech ที่ขึ้นนะ ถ้าคุณไปดูนะครับจะมี หลายๆตัวนะครับBYD นะฮะ BYD ก็ขึ้นมาคุณต้องดูเป็นรายตัวนะครับ แต่พอไปหุ้นจีนปุ๊บโหมันมีแบงก์มีอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ ทองลงมาที่แนวรับนะครับ26 2652นะฮะอย่าเพิ่งสวนนะครับเราต้องรอสัญญาณ1แท่งของ Time Frame Day ให้มันเป็นแท่งเขียวก่อนแล้วค่อยสวนนะฮะอย่าสวนตามแนวรับนะครับ เขายัง force sell กันอยู่ยังไม่จบนะฮะ ในระยะ5ปีอาจารย์นิพนธ์มอง cheer up หุ้นตลาดประเทศไหนครับที่พอจะมีสิทธิ์เห็นหุ้นเด้งแบบตลาด คือตลาดอเมริกาเนี่ยเป็นตลาดที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ เป็น soft landing อ่ะมันจะไม่ลงนะฮะแต่มันต้องใช้วิธี trade เอานะฮะ trade เอาเป็นพี่ก็ยังดูกลุ่ม tech อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีตลาดหุ้นไหนดีเท่ากับตลาดหุ้นอเมริกานะครับ แต่มันพอดี2ปีที่ผ่านมามันขึ้นมาเต็มๆอ่ะนะเพราะนั้นมันก็ให้มันพักหน่อยเหนื่อยนะฮะ ถ้าพูดถึงทรัมป์นะ ทองคำเนี่ยนะฮะจะลงช่วงที่ทรัมป์มาแรกๆนะฮะ นะครับ แล้วก็ จะ sideway นะครับ แต่ในยุคของทรัมป์ทองคำจะสูงกว่าราคาที่ นะฮะ ที่เห็น สูงสุดในรอบนี้นะฮะแสดงว่าในยุคของทรัมป์ทองคำก็จะทำ new high
อืม
นะครับทองคำก็จะทำ new high เหมือนเดิมนะฮะคือถ้าเรา เอางี้อีกเวลาเราดูเนี่ยเราต้องดูว่า ผลเนี่ยมันเกิดจากเหตุอะเหตุมันเกิดจากทรัมป์เนี่ย หรือเปล่าที่มันทำให้ทุกอย่างขึ้นเนี่ยวันเนี้ยเหตุมันไม่ได้เกิดจากทรัมป์มันเกิดจากคนจินตนาการสำหรับเทรดนะเทรด โอ้โหคุณรู้ไหมเขาเทรดทองกันเนี่ยเขาเลเวลเลท40 เท่าเนี่ยเขากินกันเท่าไหร่เนี่ยรวยกันไปบางคนเจ๊งไปเท่าไหร่วันเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอกนะครับวันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นวันที่เทรดเดอร์เขาแบบโคตรชอบเลยนะฮะ เราเทรดเป็นหรือเปล่าไงใช่ไหมครับถ้าเราเทรดเป็นเราก็จะชอบถ้าเราเทรดไม่เป็นเราก็จะไม่ชอบนะฮะ ที่ว่าใน4 ปีนี้เขาถามว่า 4-5 ปีนี้ คุณต้องเทรดเป็นคุณต้องเล่นแบบเทรดเป็นไม่ถึงว่าลงมาก็ซื้อในหุ้นที่ สมมุติว่าคุณชอบ NVIDIA เนี่ยนะครับ หรือว่าคุณชอบอะไรล่ะ Google คือมีพื้นฐานหน่อยนะฮะ หรือคุณจะซิ่ง Tesla ล่ะ Tesla รอบนี้จะเด่นนะฮะจะเด่นนะครับแต่ยิ่งขึ้นก็ยิ่งแพงนะครับ ลงมาก็ซื้อขึ้นไปก็ขายเป็นรอบนะครับไม่ต้องเล่นเป็นวันนะครับ เพราะว่าถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย ดาวโจนส์กำลังทำขึ้น5นะครับไซเคิลสุดท้าย NASDAQ ก็ทำขึ้นสุดท้ายคือขึ้น5เหมือนกันนะฮะ ไม่มีข้อแม้อย่างอื่นแล้วก็จะจบนะฮะเพราะฉะนั้นในยุคทรัมป์ช่วงแรกเนี่ย หุ้นดาวโจนส์ยังขึ้นอยู่นะครับพี่คิดว่าปี2ปีนี้แต่ช่วงท้ายของทรัมป์เนี่ย ดาวโจนส์จะลง ลงแปลว่าต่ำกว่าวันนี้ที่เราคุยกัน ครับอันนี้พี่ใช้ทฤษฎีของการดูเรื่องของพื้นฐานผ่านทฤษฎีคลื่นนะครับ น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ไม่มีใครเหนือฟองสบู่ได้หรอกอีกเกิดฟองสบู่อะ ตลาดเนี่ยกำลังเดินไปสู่การสร้างฟองสบู่แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดฟองสบู่ฮะกำลังเดินไปที่จะสร้างฟองสบู่ นะครับ เร็วๆนี้ <laughs> เร็วๆนี้
อืม
นะครับรอบนี้กำลังเดินไปสู่ฟองสบู่นะครับ แล้วก็ตัวที่หนักสุดก็คือ นะครับ ก็ไอตัวที่ขึ้นเยอะๆแหละครับดาวโจนส์ใน PE สูงมากนะฮะอาจารย์ครับ BTC เข้า
อืม
pattern flag back break flag ไปแล้วครับ
อา